อ่า มีทฤษฎีนะครับว่า เอ๊ะ clamber เนี่ยมันมีน็อตสามตัว ให้ถอดใช่ไหม แต่โรงงานบอกว่าถอดเพื่อการขนส่ง แต่ทีนี้เรา เอ๊ะ มาคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะ แล้วก็บอกว่าช่วยๆกันดู เอ้ย จริงๆมันน่าจะถอดเพื่อขึ้นรถได้นะ เพราะว่าพี่ก็อยากเอาไปปั่น ที่นอกสถานที่บ้าง วันนี้เราจะไปทะเลกันนะครับ กับ Fortuner ตัวแรกนะ เดี๋ยวเราลอง มีลูกนั่งไปด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องเหลือหนึ่งที่นะครับ โอเค เราพับเบาะข้างเดียว อ่ะ แล้วนี่ เจ้า clamber ของเรานะครับ ถ้าขึ้นไปทั้งคันอย่างเงี้ยไปไม่ได้แน่นอนเลยนะนี่สังเกตจะมีน็อตสามตัวที่บอกใช่ไหม เราจะทำการแยกส่วน แต่หลังจากวันนั้นเราดูกันเนี่ย เอ้ย จริงๆอันหนึ่ง อ่า น็อตหนึ่งตัว สายเบรกหน้า นะครับ ก็มีน็อตอีกหนึ่งตัว สองตัวแล้ว แล้วก็ตัวใหญ่นี่สามตัว ถ้าเราเอาสาม อ่า ทั้งหมดห้าจุดเนี้ยออกได้นะ ก็ไม่แน่ก็ขึ้นได้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทฤษฎีดูกันแล้วกัน ไป เอา cargo bike ขึ้นรถก็ยากแล้วนะ มี surfboard ไปด้วย <laughs> surfboard เป่าลมเดี๋ยวเอาออกก่อน ดูซิ Fortuner คันแค่นี้นะ ขนนู่นขนนี่ อ่ะ เรามาดู step กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ อ่า เริ่มที่ อุปกรณ์ก่อนแล้วกัน เราใช้แค่นี้ ประแจเลื่อนตัวเล็กๆหนึ่งตัว แล้วก็ ประแจหกเหลี่ยมพับได้หนึ่งชุด แต่ แต่ต้องเลือกชุดที่มีเบอร์พิเศษนะ เป็นเบอร์แปด ผมใช้ของ ไอซ์ ทู นะครับ เขาจะมีเพิ่มเนี่ย หลบอยู่ในนี้ตัวหนึ่ง อ่า โอเค มาลุยกันที่ปลดเบรกหน้าก่อนเนาะ ปลดเบรกหน้าเราใช้เบอร์ เบอร์ห้าปกติ อันนี้ไม่เคยทำเลยนะ เห็นกันสดๆ เออ เบอร์ห้า ปลดเบรกหน้า เพราะว่าสายมันพ่วงกัน ปลดเสร็จก็เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงเฉพาะเคเบิลมันออก โอเค จุดที่สองก็ จะเป็นตรง อ่า พอพูดถึงตัวนี้ทีไรจะสะดุดทุกที <laughs> อ่า ตัว steering นะครับ ตัวบังคับเลี้ยว อ่า นี้ใช้เบอร์หก อ่า โอเค เบอร์หกก็ ไม่ต้องใส่หมวกมันนะ เบอร์หก ในนี้มีอยู่แล้ว เบอร์หกจับไว้ นะครับ น็อตหกเหลี่ยม เอ้ย อ่า เป็น เป็นน็อตธรรมดาตัวเดียว เราใช้ประแจเลื่อนละกัน นี่เห็นไปด้วยกันเลยนะ เพิ่งเคยทำเนี่ย มันก็จะมีแค่นี้นะ ข้างล่างไม่ ไม่มีอะไรที่หล่นได้ ก็มีแค่นี้ เราก็ลอยไว้ จำ จำไว้ว่าตัวสีดำๆเนี่ยอยู่บนนะ อยู่บนของ steering arm โอเค แล้วก็แค่นี้นะ จุดนี้สำคัญว่า จุดน็อตสามตัวเนี่ยว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ อ่า เราใส่เบอร์ ตัวนี้เบอร์แปดนะครับ ประกบเข้าไป อ่า เราก็ใช้ประแจเลื่อนนี่แหละ ฝั่งนี้จะเป็นน็อต ตัวใหญ่หน่อยนะ อ่า แต่ประแจเลื่อนก็จับได้ละ นี่เบอร์แปด โอเค ลองดูนะว่า สำเร็จไหม <laughs> ถ้าอยากเอาไปด้วยก็ต้อง พยายามหน่อยนะ <laughs> อึ๊บ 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 แต่ตอนนี้เหงื่อชุ่มแล้ว สามตัวนะ อ่า โอเค ออกมาแล้ว นี่ยังไม่ทันจะไปทะเลนะ เปียกแล้ว หรือใครมีเบอร์แปดตัวตัวใหญ่ๆ ก้านยาวๆก็ใช้ <laughs> ก็ใช้อันนั้นก็ดีนะ อันนี้แบบ ทดลองนะครับ แบบฉบับพกพา อ่า น็อตเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย หนึ่ง น็อตสแตนเลสอย่างดีนะครับ ตัวเบ้อเริ่ม สอง คือเขาไม่ได้ดีไซน์มาให้ถอดนะ แต่เราอยากจะลองดู อ่า เพราะเราก็อยากจะเอาไปเที่ยวด้วย สาม โรงงานเห็นคงตกใจนะ ว่าเอ้ย ไอไม่ได้ดีไซน์แบบนี้นะ อึ๊บ อ่ะ โอเค โอ้ว้าวหลุดแล้ว <laughs> กำลังจะบอกเลยว่า ตอนนี้ต้องช็อตนี้ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันจะหลุด หลุดพรวดเลย โอเค หลุดมาแล้ว ตอนนี้ สายเดียวที่ ติดอยู่กับ ชิ้นหน้าเนี่ยคือสายเบรกหน้านะ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดการกับเบรกหน้ากัน โอเคทีนี้ มันแยกล่างออกแล้วใช่ไหมแต่สิ่งเดียวที่ติดอยู่คือสายเบรกสายเบรกนะครับ อ่าแต่เราปลดสายเบรกหน้าไปแล้วนะเราก็ดึงเฉพาะปลอกมันออกอ่าให้เหลือแต่สายในคาไว้ พอเราดึงเคเบิลออกแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ แน่ เฮ้ยมันออกได้จริงว่ะ เอ้าระวังท่อนหน้าก่อนนะ ท่อนหน้าไม่มีขาตั้งนะต้องระวัง ปึ๊บ เดี๋ยวท่อนหน้าเราจะขึ้นทีหลัง ขออนุญาตพิงไว้ก่อนโอ๊ยเดี๋ยวจะล้มแล้วก่อน ขอทางหน่อยครับ อืมหาที่พิงไว้ก่อนนะโอเค ท่อนหน้าไปแล้วนะ เหลือแต่ข้างหลังละ ก็ไม่หนักมากแล้วนะเราก็เตะขาตั้งขึ้น โอ้อันนี้อันนี้น่าจะลาก อ่าเลี้ยวให้ตรงนะ อึ๊บหนึ่งสองสามเอ้ยอย่า เอ้ยมีลุ้นเว้ย คือลงจริงๆโรงงานเขาไม่ได้ให้ทำแบบนี้นะ แค่เราทดลองทฤษฎีดูว่ามันมันน่าจะได้ไหม นะเผื่อเราต้องการไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เฮ้ย เหลือสเปซไว้ไว้กระเป๋าได้เลยอะ เนี่ยตรงเนี้ยไว้พวก กระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยสบาย ทีนี้เราก็เหลือท่อนนี้นะ ว่าขึ้นได้ไหม เดี๋ยวหาอะไร คลุมสีอีกทีหนึ่ง อ้าว ลองดูชิ้นหน้า ว่าอีกครึ่งหนึ่งจะขึ้นได้ไหม ให้เขาก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาปลดหลักอานหน่อย ล้อหลังโผล่ เดี๋ยวลองขยับเบาะดูไหม
ยังไงก็โผล่ไหมคะ เพราะว่า
ลองดูก่อน
มันต้องพุ่งไปหน้านะ
นิดเดียว
เอียงข้างอะ
ขยับเบาะดูแล้ว ยังโผล่งั้นใช้ท่าไม้ตาย ก็ถอดล้อหลังสิ ใช่ไหม แค่นั้นเอง อีกอันหนึ่ง เย้ <laughs> ได้เลย อันนี้เดี๋ยวก็ไว้ประมาณนี้นะ สบายมาก โอเค เดี๋ยวจะส่งให้โรงงานดูแล้วนะ ว่า เฮ้ย มันขนไปเที่ยวไหนได้นะเนี่ย ได้เลยแหละ อ่ะ โอเค ก็วันนี้ได้ข้อสรุปนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีใครมีโอกาสมี clamber นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะ เอาผมสรุปให้เลย ขนไปเที่ยวได้นะ แต่ว่าต้องประกอบเข้าประกอบออกนิดหน่อยไม่ยากนะ ลองดูครับ แต่ตอนนี้ขอขนของขึ้นรถก่อนนะ สายแล้ว โอ้โห มี surfboard อีก <laughs> โอ้โห ไปแล้ว เดี๋ยวเมียด่า มุ่งหน้าพัทยานะครับ วันนี้เรามากันสามคนกับอีกหนึ่งคัน เย้ ไหนหนึ่งคัน เคเค ไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ ไหนหนึ่งคันคืออะไรครับ
อันนี้จักรยาน
จักรยานอะไร
คันก็บอก
อ่าเหรอ แล้วทำไมมีสองอันน่ะ ทำไมแยกครึ่ง เพราะว่ามันถอดได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราไปประกอบขึ้นมานะครับ
ใช่
ไปโอ้ย
ลง
มี surfboard ด้วย
ไม่ใช่เสือบอด
ที่เป่าลม ที่เป่าลม โอเค
อยากโดนลงอีกรอบไหม
เอื้อ
ลง
โอเค เช้านี้เราอยู่ที่ที่พักที่พัทยานะครับ เดี๋ยวเราไปปั่น cargo bike เล่นกัน เดี๋ยวลองประกอบกันนิดนึงนะ อุปกรณ์เราอยู่ตรงนี้แล้ว อ่า โอเค มีแค่นี้เอง ไป เดี๋ยวไปช่วยกันประกอบครับ เดี๋ยวไปเอาลงก่อน เอาเริ่มจากของเล็กก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ตัว cargo ก่อนเลย เพราะว่าตัว cargo มีขาตั้งนะ เดี๋ยวเอาลงมาจะได้ตั้งนะ ให้ดูว่ายากไหม ล้อตรงละเอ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 อ่ามาแล้วครับ คานนี้จะห้อยอยู่นะ ต้องอุ้มเลยอึ๊บ อึ๊บโอเค แล้วก็โอเคเหลืออีกชิ้นหนึ่งเอาท่อนหลังออกนะครับ อืออันนี้ เบาหน่อย แอนบาย มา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 ตรงนี้ก็ได้ เอออย่าอย่าหันตูดให้กล้อง เอสายเบรกของเรามาแล้วนะ แล้วก็ร้อยเข้าไป
โย่
อ้าวประกอบรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ชายหาดกันครับ
เย้
จอมเทียนเนาะโอเคไป
จอมเทียนครับ
เรารอ เย้ถึงแล้วโอ้โห หาดจอมเทียนนะครับโอ้โหปั่นมา
สองสามไปหนึ่งสองสาม
อัดสามมาเลยนะครับแหมบรรทุกบรรทุกสองปั่นอีกหนึ่งนะแต่เราก็มาถึงหาดจอมเทียนแล้วนะครับกับ clamber cargo นะ ที่ประกอบกัน แล้วก็เอาลงมาปั่นกันเดี๋ยว กลับกรุงเทพละถอดขึ้นรถใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรนักหนานะครับก็ เป็นแนวทางให้ดูแล้วกันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าวเรือประมงอยู่ด้านหลังเลยครับ เป็นไงนั่งมาสนุกไหมครับ?